สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่ผู้สุขคนพอกันกับแมวเหมียวอีกแล้วเนาะจ้าพี่น้องค่ะ เมื่อนี้สิพามากินขนมจีนน้ำยาป่าคือเก่าจ้าพี่น้องค่ะผักแหนมเฮาก็มี ถั่วงอก กะหล่ำจ้ะกะหล่ำมื้อนี้หั่นฝอยจ้ะพี่น้องค่ะ รอบก่อนน่ะหั่นโคโลเคเลบัดนี้หั่นฝอยก็สิกินง่ายขึ้นเพราะว่ากะหล่ำหน้าหนาวเนาะมันแข็งแล้วจ้ะพี่น้องแล้วก็ซูกินี่ลองมากินสดนะคะว่าเป็นไงแล้วก็ผักกาด อ่าสลัดเฮาจ้ะพี่น้อง น้ำยากับข้นๆเลยจ้ะพี่น้อง นี่ ยังไงดีตักน้ำยาย่ามใดกะย่านตะเหียจ้ะพี่น้อง คนๆกิน โอ้ยพุ่น น้ำยาป่าค่ะพี่น้อง สิบ่เห็นเนาะเห็นบ่ อืมหล่นซะนอหล่นเหลือเดี๋ยวจังเติมใหม่ทุกคน แซ่บๆจ้ะพี่น้องมา บ่เว้าหลายยายความแซ่บจ้ะพี่น้องค่ะยายความจวดอย่างเดียวพี่น้อง อืม กะหล่ำ อืมเอาจังสี่เลยเนาะ ถั่วงอกค่ะ มือเศร้ากับแซ่บเด้ ตั้งขี้ข้านล้างมือ อย่างนี้เลยไหม กินครั้งแรก เสียงยาวแห้ง อบไก่ให้ลูก แต่ก็เสียงดังคู่มือละ <laughs> อืม ใส่ถั่วงอกสด ถั่วงอกอยู่นี่ก็เป็นถั่วงอกไบโอได้ทุกคน ต้นเขาก็สิเลี้ยว ต้นเลี้ยวๆบ่อวบ ผักสลัดต้นหนึ่งเลย อืม อืม อันนี้ก็กรอบอยู่จ้ะ คล้ายๆบักแตง เพื่อคล้ายๆบักแตงอ่ะบักแตงไทยบ้านเฮาอ่ะบักแตงน้อย อืม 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 คำใหญ่ๆทุกคน ผู้กินเส้น บ่ดีดตานี่ก็โอ้ยก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งเลย ย้านแต่มันดีดตา อืม อืม อิ่มแล้วจ้า อิ่มแล้ว เบิดเกลี้ยงมอยลอยจ้าพี่น้องคะจังพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจแมวเหมียวเด้อจ้าแมวเหมียวสิได้หาเมนูแซ่บๆมาสู่เบิ่งอีกนะจ้าจังพ้อกันคลิปต่อไปนะจ้าขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า